สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เช่นเคยครับตามคำขอนะครับ ตอนที่ผมไลฟ์สดก็มีคนขอ เจ้าตัวของไบรท์เข้ามานะครับ ไม่มีคนเล่นเลย ไม่มีคนลงคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็จะ test ในเขาบอกว่าไอเทมแบบเซตเนี่ยแรงที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านขวาล่างแล้วกันนะครับ ก็คือดาบสายฟ้าครินะครับมอร์นิ่งตาดาบแดง สายนี้มันจะตีในช่วงผมคิดว่าดาบสายฟ้ามันเอาไปตีพวกบางๆไว้แต่ว่าเรามีมอร์นิ่งสตาร์ในตอนที่ประมาณ late game ครับ อาจจะตีพวกแทงเข้านะครับผม แต่ไม่แรงเท่าพวก ตัวบางๆเนาะก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ภาพนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมปรับมาให้มัน dark ขึ้นมากกว่าเดิมก็คือมืดลงเพื่อนๆบอกว่า สว่างไปพี่ดูนานปวดตาอันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วตอนนี้ปรับเปลี่ยนกัน เรื่อยๆนะครับ ใส่ครับ rune ก็ตามปกติของเขาเลย คลิ36นะครับ Rampage Spirit Dragon Claw ไม่ได้ใส่ดูดเลือดอะไรมาเลยนะครับ
Can you accept such power?
เวเลสอยู่พุ่มนี้นะครับ แอบตีมังกรเล็กอยู่ น่าจะเก็บ stack 3อะโอ้โหเดินโผล่ออกมาแบบนี้แล้วก็โอ้โหสลิม <laughs> ไอ้ตรงนี้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยเรารอดหรือเปล่า ถ้าเรารอดเราไม่ต้องเสีย flicker นะครับ คือ flicker ดึงไว้จนกว่าที่มันต้องใช้จริงๆนะ มันสำคัญนะครับ spell
Even though Edris is gone, I can still hear him.
อย่างนี้ดีเลยครับ โอ้โหตรงนี้ต้อง flick <laughs> อันนี้ต้อง flick ครับ อย่างนี้ดีแล้วเพื่อนเราจะได้เอามังกรเนี่ยครับ เราบอกเพื่อนไป จริงๆผมอยากกลับมาตรงนี้ ผมงกคีปไงตีตรงนี้ปุ๊บ ได้72 บาทเราไปเอา150 บาทตรงนี้ต่อ ถ้าโดนโดดนี่คิดเลยเนี่ย
The most beautiful sight is a
โอ้โหกดอันติไม่ทัน แล้วก็มีเพื่อนถามว่าทำไมพี่ต้องเคลียร์หมาม่วงในป้อมนะเพื่อนๆดูตรงนี้นะ ดูเลือดผมนะ นี่ขนาดหมาม่วงเลือดเหลือน้อยนะครับเสียหลอดหนึ่งเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นให้ป้อมช่วยเคลียร์ดีแล้วนะครับ skill หนึ่งสามารถเช็คพุ่มได้ด้วยนะถ้าโดนนะครับ มา ว่ะ <laughs> โอ้โหมาสาม
I can still hear him.
เรียกได้ว่าโดนค่อนข้างหนักครับช่วงต้นเกม เฮ้ยครึ่งหลอดแบบนี้เรามีวัดมา ทั้งครึ่งหลอดนี้ผมคิดว่าผมสวนได้อยู่ จริง ครึ่งหลอดแบบนี้ครึ่งหลอดแบบนี้แบบนี้และก็แบบนี้ครับ ถึงแม้ว่าช่วงแรกเราจะตายไปเยอะกว่าแต่ในตอนนี้เราจะได้ป้อมนะครับ <laughs> ไม่มาตายในช่วง4 นาทีแบบนี้ป้อมก็หายดีครับ
You meet interesting people on the adventure.
ซอยไป อันนี้ผมกล้าเล่นด้วยกล้าดันด้วยนะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันเยอะนะครับ คือเห็นหมดแล้วว่าก็ดันไปเลยครับ last hit ได้ก็ last นะครับ ได้เยอะเพิ่มขึ้น ประมาณ
I fix what I see.
30% last keep นะ 30% เลยนะครับ <laughs> 86 บาทรวยเละ แล้วตรงนี้บิน 1 2 3 4 <laughs> สไลด์วูบตัน
Has awakened
ฟาดหน้าเขาให้1ที แล้ว ตัวแทงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ไม่ตรงนี้ได้ป้อมมาเลย คือมันด้วยความที่ มันไม่ได้ meta เป็นของ carry ฟาร์มด้วยนะครับ มันอาจจะเดินเกมช้าหน่อย แต่ถามว่า late game ในช่วงที่เป็น2 carry อะไรเงี้ยก็น่ากลัวนะครับ
Even though Idris is gone,
เราก็2 carry เหมือนกันไบค์มันก็เปลี่ยนเป็น carry นะครับ ที่เขาไปยืนเลนแบบ Abyssal Dragon กัน
An enemy has been
ว้าตรงนี้ดิครับ เอาตัวบาง เราต้องดู เฮือน dislike วาร์ป ไปเพื่อน <laughs> แล้วก็ stun ให้ครับ ช็อตนี้
Defeated. Double kill.
เริ่มมีเค้าโครงของ damage ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ กลับดีกว่า ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มไม่หมดนะครับ ปู แท็ก creep เพื่อนนะครับ มันก็จะมีจังหวะให้แท็ก creep อยู่นะ
Beautiful sight is a world without
แต่ไม่ได้แท็กทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเพื่อนจะจน
Ultimate.
น่ากลัวนะตรงนี้ คือซาต้ามันจะอยู่พุ่มเล็กตรงนั้นเพื่อนๆ อ่ะไปอยู่นู้นแล้ว ตอนแรกเขาหันหัวมาเหมือนจะขึ้นเข้ามาด้านบนนะครับ
Can you accept such power?
แต่ถ้าแบบนี้เทน่าจะอยู่คนเดียว เวเลสไซด้วยนะครับ มา ตอนนี้ได้คริได้ดาบสายฟ้า วิ หลบขวา และตอนนี้ก็ดูเวฟนะครับว่าทำอะไรดีอ่ะโตโลกลับแบบนี้เราไปดันเลยครับ
I can still hear him.
หวังว่าเพื่อนจะไม่ไฟกัน124ลาดคลิปได้โคตรเยอะ แต่ไม่เลยครับ
Fix what I see.
ข้างบนค่อนข้างเยอะ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง มาแล้วสองยิงไกลๆเลยครับ ถ้าอย่างนี้ รอเพื่อนไปดันบนให้ดันกลางให้นะครับ เดี๋ยวเขาก็แยกๆกันไปเอง นี่มีส่วนผสมของคริม่วงมาด้วยครับ จากดาบสายฟ้า โอเค แล้วเราตอนนี้เราจะเริ่มบิวเอ้ย
Interesting people on a rough
คุณเห็นอะไรแวบๆเพื่อนโดดเข้าไปโตโร่แต่เพราะว่าผมจะเอาตัวบาง <laughs> ไปเอาตัวบางดีกว่าไม่มี flicker ซะด้วยนี่ตันครับ เปิดพุ่มแล้วกระแทกด้วย skill 2 skill 2ของเราสามารถข้ามขื่อได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเฟี้ยวเลย skill 1ก็ข้ามได้
The creature has awakened again.
เริ่มแรงแล้วนะครับ ก็จะเริ่มออกมาเป็นส่วนผสมของ Morning Star ในช่วงแรกก็ได้ 20% นะครับ ถ้าออกเต็มก็ 40% Bright มันยังสามารถออกเป็น 40% ได้อยู่นะครับ ไม่เหมือนกับรูทที่มันปรับเป็น 20% ละ นี่แล้วก็ถ้ามั่นใจว่าแทงเขาไม่หนาขนาดนั้นนะตอนนี้นะครับดาบแดงขึ้น 20% ปุ๊บบิวไปดาบแดงต่อเลย มันก็จะเหลือสล็อตให้ ซื้อดาบแดงได้นะครับ
An enemy has been defeated.
ไม่โตโร่แล้วสายล้วงเลย <laughs> ไปล้วงสลิมเฉย ขอได้ไหมสตันซาตูสะ เพื่อนผม เอาสุดโนทรงแบบนี้ไม่เอาทรงครับแบบเอาสุด เรียบร้อยครับปล่อยซึม นี่ครับถ้าอยากเช็คเกาะก็ เปิดหน้าฮีโร่แบบนี้แล้วก็นี่ข้อมูลฮีโร่800นี่คือเยอะสุด689สำหรับเวเลสนะครับนะตอนนี้ผมคิดว่าผมยังตีเวเลสเข้าอยู่แต่ว่าเราจะไม่ล้วงแทงอยู่แล้วเนาะ แต่อาจจะมีแบบเตาะเล็กน้อยในตอนแบบต้น fight หน้า fight นะครับเพราะแทงมันยืนหน้าอยู่แล้ว โอเคเคลียร์ได้4ตัวนะครับ เอลสูก็อยู่เมื่อกี้กระสุนลำแสงแดงมานี่แบบนี้ กันไปได้ก็ต้องปล่อยนะครับตอนนี้ โตโร่ไปเคลียร์ด้านล่าง เคลียร์ได้อยู่ครับ แล้วแปะระเบิดเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยครับโดนโจ๊กเกอร์เข้าไป ผมคิดว่าโจ๊กเกอร์มันก็ยังดีอยู่แต่ว่า patch เก่าผมคิดว่ามันก็ยังดีกว่าโอ้ยแล้วเจอ2ครับ ไอ้พุ่ม L ซ้าย L ขวาที่แบบเช็คกันก็ลองแบบ ต้นสุดของพุ่มล่างสุดของพุ่มอะไรอย่างงี้นะกลางพุ่มลองเช็คกันดูครับเผื่อเจอแบบเวเลส เราจะได้ไม่ต้องเข้าไป อย่าลืมว่าเราก็เป็น carry เหมือนกันนะครับ แค่แบบแอบเหมือน fighter <laughs> ดาบแดงมาแล้วเหลือ Morning Star นะครับ ตอนนี้คีเราเริ่มแรงแล้ว
You meet interesting people on a rough
อ่ะโอเค เพื่อนว่าต้องการกำลังเสริมนะครับตี Dark Slayer ก่อนแล้วกัน700คีพันไอ้พวกเนี้ย ยังวัดไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปวัดกับฮีโร่เนี่ยตีคีมันก็ตีแรงอยู่แล้ว ชูริเคน ล้ำมาหน่อยล้ำมาหน่อยไม่ถึงว่ะ ล้ำมาหน่อย นี่
Is a world without war.
ฮะ ฮะชาเดเฮฮะเดเฮส่วนนี้ครับเอาไปหนึ่ง เรียกได้ว่าคุ้มพวกเราได้ป่ะ โอ้โหจ็อกเกอร์เอาไปสองละ เนี่ยครับเมื่อกี้ผมเข้า สลิมแป๊บเดียวร่วงเลย สายนี้ก็แรงแบบแรงจัดเลย เวเลสนะตอนนี้ผมคิดว่าผมก็ เราลงว่ะไม่เหมือนกับต้นเกมแล้วนะแอดไม่เหมือนกับต้นเกมไม่เหมือนกับต้นเกมแล้วนะมอร์นิ่งตามาแล้วด้วยเราเทกับฮือฮือโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดไปแล้ว ulti เพื่อเปิดโปร ulti เพื่อเปิดโปร จบดีครับ no content จบอย่างเดียว โอเคประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมที่แรงที่สุดที่เขาว่ากันนะครับเป็นเซตไอเทมแบบนี้เลย โหนานโหลดนี่นานเหมือนเคยเป็นไงบ้างครับสำหรับไบรท์ในเซตนี้หรือว่าท่านเพื่อนอยากเล่นแบบเซตเกิดไวๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้อีกทีนะครับผมแต่อันนี้เป็นก็เซต ตีเทนเข้าแต่ต้องพูดว่าเทนในเกมตามมันก็จะโดนแบบพวกออกมอร์นิ่งตาออกดาบแดงนี้มันก็แรงเป็นปกติแต่เทนเกือบของเต็มนะเหลือแค่ไนท์เพลทนะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยแล้วกันนะครับตีทั้งแท้งตีทั้ง carry ตีทั้งตัวบางได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาขยันขึ้นแล้วเพราะว่า6 โมงก็ลงได้แล้วนู่นนี่ก็ลงได้แล้วลงตัวแล้วนะครับเอลโต้นะครับผมขอบคุณมากครับ